กินอยู่คนเดียวโอ้ยอร่อยอยู่คนเดียว แล้วดูเขาทำหน้านะตัว ดูเหมือนอาตี๋เลยอะ ถ้าเป็นคนจะเป็นอาตี๋น้อยอะเนี่ย อิ่มแล้วมั้ง ยังไม่อิ่มเหรอลูก นี่คือหลอดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หลอดที่สอง
อุ้ยพอละ เยอะละ ท้องป่องแล้วนะ <laughs> แล้วดูหน้าเขาดิ ดูหน้าดิ กินแล้วไม่แบบ ไม่ลืมตาด้วยนะ เอ็นดูเนาะ ดูหน้า โอ้อาก้าพอแล้วมั้งลูก หนูกินเยอะแล้วดู <laughs> ทำหน้า ทำหน้าแบบหิวก็หิว ง่วงก็ง่วง ตาบือบือ อาลีกินเยอะไหม
เยอะ
ถึงหลอดไหมอาลีอะ
ไม่ถึง
กินเก่งอยู่คนเดียว พอละ เหลืออันนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้มากินนม โอ้มันน่ารักจริงๆอะโน่อาก้า แต่วันนี้โน่กินนมน้อยนะ